เอาไปยืนอยู่พุ่นนะ
โอ้คือสีเงาเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้เงาโพด
เอฟซี
รอได้เครื่องกูเดี๋ยวมึงเนี่ย
ยูโร
อ้าย
น้องยูโรยูโรเพชรบ้านแพง
มันเป็นบ่าวเลยครับพี่น้อง
สุดเพชรบ่นะ
ใส่
โอ้ชุดบังละ
เออ
ตอนไหนเนี่ย
โอ้เจ้าบ่เคยเจ้ามาบ่ทันฟังเสียงมันวะ
ใช่
คอยทัก
โอโอโอกันโอกัน
โคจังหน่อยนะ
บ่ว่าเดี๋ยวถ่ายแค่น
บ่ให้มันโอกันโอซื่อๆห่างไปต่อบาดเขาโอโอโอ
เอายูโรสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
โอโอ
ครับเนี่ย
ซื่อๆเลยโอโอกันโอ
เอาโอ้ โอ้ให้หมอฟังเราบ่เคย
โอกันโฆษณาขายยาก่อนนะโอกันนะ
เอาขายขาย นี่กล้องเอา
หมอโอซื่อๆก่อนห้ามลอกนะ
นี่ เอา
โอละนอ
พอ
โอ้โห
อ่า
เดี๋ยวแค้นมาอยู่เดี๋ยวแค้นกำลังเดินทางมา
โอ้
แค่โอได้นี่
อันนี้สุดสุดอันที่ว่าเราซื้อน้ำไอ้ดอน
เอาเบิ่งชุดต่อ
เออเออแม่นสุดเลยบอล
มือปิดปากลูก
ยูโรว่าไดล่ะลูก
มห้า
ห้า
ไหนไหน คนชิงลูกวะ
หกคนลุก
ของแท้เลย
พอเห็นว่าบักหลากลับมาเรียนแล้วก็เรียนรอดอพร้อมแม่นบ่
โอ้กะจีเบิ่งแตะลูก
เออรอดอพร้อม
แต่ถ้ามันรอได้เครื่องข่อย ไปแล้ว
อันนี้อย่าอย่าเว้าเถอะเพิ่นสิบ่เชื่อ
เพื่อนอ้างหยังกัน
ว่าจะบอกแต่ต้มไก่ก็กินแล้วมันจะออกทางเตา
เพิ่นอ้างชุดชุดยูโรชุดเพชรชุดเพชร
โอ้
อันนี้ชุดเพชร
สุด
อันนี้
เออไอเดมอน
เป็นบ่าวได้เลยนี่เต็มท้ายชุดเพชรเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่นี่นี่นี่ให้พี่น้องทั้ง
สมัยตะกี้มันขอดขอด
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ยูโรยิ้มงามๆแล้วเฮ็ดปกให้นี่น่ะ
เต็มบ่าว เออ โอเค
สูงตายเลยมึงดู
สุ เจ้า
อุ้ยสูงคือบ่
แม่งเอ้ย
สูงใครว่าสูง
สูงได้กูอีหลีวะ
สูงได้พอ
เอาถ่าหมอแคนหมอแคนตันกำลังออกมาครับ
เลยเลยหน้าว่ากีตาร์เราคิดเห็นมือไรสดอยู่เฮียนมือยิงอ่ะ
ดังก็ได้พอ
อัน โอแล้วก็ให้ต่ออีกท่อนแหน่อีพ่อข่อยขั้นได้ครบ
เอาที่ไรสดอยู่
เอาเปิดหัวนี่
ไม่นี่เดี๋ยวเขาเปิดตัว
สปอยจักหน่อย
เปิดหัวไหนอันนี้คลิปป่ะ
เอา เออ
เอาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องลงคลิปเปิดตัวว่าสิพ่อ
เอาเอาเอา
เอาให้ซ้ำไหนเอาผู้กำกับ
วันนี้มีใครไลฟ์สดพ่อยุทธจังสี่เนาะเอาลองเบิ่งลูกเอาลองเบิ่งขายยาก่อนขายยาก่อนลูก
เอาแนะนำว่า เออขายยาก่อนแนะนำพี่น้องเขาเขามา
โอ้แล้วเนาะไปยังไงนะลูกโอ้แล้วเนาะไปเกิน
นั่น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 อาจารย์เพิ่น อ่ะ
เดี๋ยว
ก่อนสด
เอาจังหน่อยนะครับ
จักหน่อยจักหน่อย
เอาละก็เนาะสมพอปันนี่แต่ว่าสำนันสิเขาป่าชมไพว่าละเท่านั้นเขาป่าชมไพบ่ได้พันละนะไก่ละเขาไพชมไม่พนางทั้งสองกำไอ้พวงคุณผู้มาบอนนี่ก็
อ๊บ
ฮึบพอแล้ว
เห็น
โอ้ยน้อยกับน้อยครับเอาพี่น้องรอชมบอกเพิ่นจักทุ่ม
เออ
จักจักทุ่ม เขาสิขึ้นอีกจักนาที
บอกดิ
กำลังเรียนหาหมอแคน
หมอแคนกำลังสิมา
บอกให้ให้พ่อกันใช้ลงก่อน
พ่อพรภัยพ่อพรภัย
อีก อีกประมาณ
พ่อใช้ขึ้นยัง
สวัสดีทุกคน
สามสิบนาทีฮอดนี่ประมาณฮอด
ว่าตอนนี้จักทุ่มจักทุ่มตอนนี้
พ่อกันใช้ก็ขึ้นสองทุ่ม
พ่อพ่อกัน
เออเขากับสามทุ่มพอดี
ตอนนี้เขา ตอนนี้เขาจักทุ่มแล้วเนี่ย
สองทุ่ม
สองทุ่มสามนาที
อ๋อยายไล่
เดี๋ยวสิมาหาน้อง
สองทุ่มสี่ห้านาที
ขึ้นแล้วว่าสั้นเอฟซี
เฮาบ่แม่นจังซี่
ว่ายายไล่ขึ้นแล้ว
เฮาคุยกัน กินข้าวกินน้ำถามให้พ่อกันใช้ไล่ไล่มาไล่อีหลาลงเฮาก็ต่อบอกพี่น้อง
พอดีทั้งนี้จะได้ซัด
อันนี้ก็จะได้พัก พ่อชิตาก็จะพักเจอกันหลังสามทุ่ม
เจอกันหลังยายไล่ลงได้
ยายไล่ลงแล้วเฮาคืน
มาเนี่ยแป๊บ
คณะเฮานี่ เฮาสิได้เตรียมสุดไว้
เขาก็จะได้เตรียมมันซัดบงซัดแบตอุปกรณ์ด้วยพร้อม
อ่า
ไปหาน้อง
โอเคครับผม
ยายไล่ขึ้นไล่แล้ว เดี๋ยวไล่มาไล่ให้อีหลา
ยายไล่ตอนนี้แล้วยายไล่แล้วไล่
แม่นครับ
เขาต้องเครือข่ายเดียวกันเขาต้องตัว
ครอบครัวครอบครัวเพชรบ้านแพงแม่นครับ
บ่ต้องไล่โดน
เราเดี๋ยวเราก็ชัวเฮาสิกินข้าวแล้วเฮาก็ยังต่อ
เออเราไล่เขาเดี๋ยวเขาไล่เขาเดี๋ยว
บ่พอชั่วโมงดอกเข้ากันได้ไล่
กันพี่น้องสนับสนุนเขาก็ไล่ต่อ
ก็สนับสนุน
อ่าพี่น้อง
ว่ายายไล่ขึ้นแล้ว
หลังจาก พอกันใช้ยายไล่ไล่ลงแล้วก็สิคณะอุยุบันเทิงศิลป์นี่นี่ผู้ผู้จัดการวง นี่เด้นี่เอากระเบื้องหุ่นแล้วนะอุยุนี่
สวดลวด
ส่วนลวดวะ
คณะสวดลวด
ประธานโลด
ของอีหลานี่สวดสวด
เออ
ของเขาก็สวดลวด
โอ้ส่วนลวด
เบิ่งจะมาส่วนลวด
สวดลวด
เบิ่งแตประธานโลด
เอาอันพ่อชิตะ แต่ก่อนผมก็เป็น เอฟ ซี แม่รจนาบัดมาเห็นเล่าเล่าคือหุ่นหุ่นบางลง
น่า
ไปเฮ็ดอีหยังมาครับ
มันบ่มีสิกินแต่กินมันมีกินมันกินหลายโพด
โอ้ไปน้ำวงน่ะมีกิน
เออขนาดเต้นเมียอยู่ซุมื้ออันใส่ยางอัน
ไอ้ว่า
รถสิบล้อฮัดท้อง
เว้าเว้าจังสั่น
อ่า
เศร้าไปนี่ว่าไม่กินตัวนี่
ขนาดไม่ได้ดูกยังจอยเอาคิดเบิ่ง
ปันปันนี้เฮาเว้าได้อยู่เพราะว่าคลิปก็สามารถตัดได้เพิ่นลงไลฟ์สดแล้ว เออเว้าขวัญกันได้แน่
เดี๋ยวเบิ่งอันเป็นสามสั่นเลยเด้ลงน้ำนี่บ่ได้ใส่ห่วงยางยากเลยเด้นี่ มีห่วงยางส่วนตัว เอ้ย เจ้าคือหันหน้าหันหลังให้ผู้ข่อยยับขึ้นมาหันหน้าหาผู้ข่อยในเปีย
บ่ยับจังได๋ท้องเราแน่นอิงติ่งเราหายใจวืดวาดวืดวาด
เป็นเปียงใดคือคนสร้างกันปานนั้นแท้
หันเหลี่ยมนี่ก็ได้พ่อลงมาลองนี่ก็ได้นี่
คือคนสร้างกันได้หันหลังให้กันนี่
มุเจ้าการกินหันหน้าทั้งปุ่นหลังทั้งปุ่นขวาก็กินหันหน้าทั้งพี่เนาะ
อืม
ก็หันหน้ามา
ซี่ก็ได้บัดเพิ่นกินแล้วให้เพิ่นเปิดท่านประธานไป ยกเปยูโรมายกเปให้พ่อเจอทางพุ่นเออ
สิไปโยกอยู่เดี๋ยวสิไปโยกกัน
เด้อ
ของน้ำบ่อึด
รับตาไปแล้วก็หันไปให้ก็ได้เด้รับตา
ครับ
หันมาหาหมู่ก็ว่าเป็นหยังดอก
มันเป็นแต่โชค
มันเป็นแต่โชคอะโชคเด้อ
มันเป็นมันเป็นแต่โชคว่าจังซี่
ดึงหัวบ่มีฮอดกันฮอดตรง
ฮะ
มันเสียหาดพา
เต้นแท้
เอาคันได้ตีบหน้าบ่เหลีย
เอ้ยลองเบิ่งซั่นแล้ว
ว่าว่าสาม
ยี่สิบบาทก็ยี่คิวครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ
เอาบรรยากาศที่พี่น้องบ่ได้พ่อเด้
เว้ยดีต้องมาท่วมดี
โทรศัพท์ไฟดังบ่ครับนี่ กระเป๋าดำ
โรจนาโทรศัพท์ไว้ตุน
มีผลทั่วประเทศบ่มีผล
นี่ครับ ฟ้าเปิด
โอ้ยเมื่อคืนว่ามันฝนสิตกค่ำอันแม่นละเพิ่นโจ้ฝนก็บ่ตกเนาะเจ้าก็จะก็จะแม่นดีอยู่ฟ้าก็ได้
ครับ
นี่วันที่เท่าใด
วันที่หนึ่ง
แต่
เอ้ใน YouTube บ่ได้เฮ็ดครับแต่ว่าใน TikTok ก็ลงบางเทื่อแล้วก็เฟซครับ
ของยูโรสามารถติดต่อสองทางแอปฟ้า
ทางเฟซ
ทางเฟซคือก็มา
TikTok มายังค่ะ บอกคนไป
ยูโรปนวัตครับ
ยูโรปนวัต
เฟซก็ยูโรปนวัตเหมือนกัน
อ๋อเออเออหมดกัน
นี่นี่
หมดหลาย
หมดหมดหมด
หมดเท่านั้นใต้ดิน
โอ้
บักหลาย
ขั้นเลยเหรอครับ
ยังเอาโลดหมดก็ได้
ไปเหี่ยวจะบอกกันที่แยกหน้าไปหาหมู
เออเฮ็ดคือคน
เออจังซี่ได้แม่
มานำกันเนาะ
มันเป็นทหารมาบ่ล่ะอย่าหันมาเด้อมันยังอยากอายคน
เออไปดึงดึงออกไกลๆกัน
เออไปไกลๆเด้อก็จีเอ็น
ก็
ออกมาเด้อไอ้ตันสิมาดิ
มาท่านไอ้ตัน
มาเลาะลำใส่แค้นน้ำไอ้ตันเออไปไปไปตากแล้วออกมาอย่าอยู่โดนเด้อบ่อย่าอยู่โดนเด้อไป
นี่มีอย่างกุ้งต่อขอบคุณทางทีมงานของหน้าพอยุทธ
ตากผ้ากับ
นี่นี่เปิดอันนี้ได้
จังตากก็ได้
บ่โจมกระหันลำโพงออกมานี่เอาพ่อ
เนี่ยจังตากก็ได้
ฮะ
โอ้ยก็นั่งร้องอยู่หั่น
บ่บ่
บ้าเก้าอี้ก็มีนั่ง
บ่เดี๋ยวสิปรับหันมาทางพี่เอาหันลำโพงมาพ่อมาจัดเวทีเฮาบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเตรียมเวทีเตรียมเครื่องเสียงทำการแสดงต่อสิไล่สดต่อจากไอ้พ่อการใช้นะครับพ่อการใช้เพิ่นไล่สดลงแล้วก็สิจังติดต่อเพิ่นนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับ บรรยากาศบรรยากาศที่ บรรยากาศที่หน้าของพ่อพ่อยุทธนะครับ นี่ทีมงานมากินข้าวแรงกันมวนๆครับเอาเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องชนนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมทางช่องซ้อนหนุ่มทะเบียนเจียว Official ครับสวัสดี